สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูเวฟหนึ่งสองห้า เอส กันนะครับ รถคันนี้ปี สี่เจ็ด นะครับ เอกสารชุดโอนครบ แล้วก็ที่สำคัญภาษีเต็ม ปี หกสี่ เลยนะครับ รถคันนี้เป็นสภาพเดิมๆนะครับ สภาพเดิมๆ เครื่องดีครับ เครื่องเดิมๆ พร้อมใช้งานเลยครับ ระบบไฟติดหมดนะฮะ ชุดสีสวย มีตำหนิเล็กน้อยครับ จากการใช้งาน พวกรอยขนแมวอะไรประมาณนี้นะครับ ตัว S ตัว S ก็จะเป็นไมค์ดิจิตอลนะฮะ อืม ประมาณนี้ แต่ดังนะฮะ ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวา นะฮะ ระบบไฟติดหมดนะฮะ ไฟเบรกติดหมดนะฮะ เนี่ยภาษีเต็มหนึ่งปีหกสี่เลย ล้อสีทองโยโกนะฮะ ขึ้นใหม่นะครับ หน้าหลังเลย ล้อโยโกขึ้นใหม่ ยางใหม่หน้าหลังนะครับ กระจกใหม่นะฮะ สีมันก็จะมีตำหนิฮะ พวกรอยขนแมวอะไรนิดหน่อย ครับ กล้องมองเห็นหรือเปล่าเนี่ย เครื่องเดิมๆอะเอกลักษณ์ครบหมดเลย นะล้อโยโก ซีลวดใหม่ฮะ เงากิ๊กเลย เนี่ย พวกสีมันจะมีรอยพวกสติกเกอร์อย่างเงี้ย สีเดิม สวยฮะ ยังดูดีอยู่ครับ เครื่องเดิมๆนะฮะ โชคหลัง โชคหลังยังเหมือนจะใหม่นะ สีโครเมียมเงากิ๊กเลย เนี่ย ดอกยางยังมีขนอยู่เลยฮะ นี่ มีขน บังโซ่ใหม่นะฮะ โซ่ใหม่ อาจจะมืดนิดนึงนะฮะ เพราะว่ามันจะหกโมงแล้ว ฝนตกด้วย เรามาฟังเสียงกันนะฮะ เนี่ย ไมค์ดิจิตอลนะ สวยฮะ ทีเดียวติดนะฮะ เปิดไฟ ตัวนี้เป็นสตาร์ทเท้านะฮะ แต่ไม่รู้ว่ามีตัวนี้ได้ยังไง <laughs> ไฟสูงฮะ ไฟเบรกติดนะฮะ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องเนี่ยน็อตยังเป็นหัวสนิมอยู่นะฮะ เครื่องเดิมๆ เงียบครับ เอาไปก็ใช้งานได้เลยนะฮะ นิ่มๆอะเครื่องนิ่มๆระบบไฟติดหมดนะภาษีเต็มหกสี่ ไปใช้งานได้เลยนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามกันได้ในเบอร์ศูนย์แปดสี่ เก้าศูนย์แปดหกสามสี่สามนะครับ ผมจะแปะลิงก์เพจไว้ข้างล่างนะครับก็ทักมาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ รถอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับในเมือง จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับถึงหน้าบ้านท่านเลย เครดิตก็จะอยู่หน้าเฟซนะฮะหรือหน้าเพจครับ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท สนใจก็ยกหูโทรศัพท์โทรมาเลยครับ รอบคันนะฮะ นิ่มๆครับเครื่อง ครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับสนใจก็โทรมา ศูนย์แปดสี่ เก้าศูนย์แปด หกสามสี่สาม นะครับครับสวัสดีครับ